เวลาที่เราต้องการจะชงชาค่ะ ชงด้วย moka pot กับชงด้วย French press เนี่ย เราจะได้น้ำชาแบบไหนที่เข้มกว่ากัน อืม ก็หอมนะ เนี่ยมันจะอบอวลในปากแล้วก็ได้ได้ความเข้มมากกว่า สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาตอบคำถามหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ เพราะว่าเน่มีคำถามเข้ามาค่ะว่า เวลาที่เราต้องการจะชงชาค่ะ ชงด้วย moka pot กับชงด้วย French press เนี่ยเราจะได้น้ำชาแบบไหนที่เข้มกว่ากัน หรือว่าจะชงแบบไหนดีนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ร้านที่ขายด้วย moka pot นะคะก็มีความรู้สึกว่าอ้ออยากจะชงชาด้วย moka pot ไปเลยดีไหมหรือหลาย ๆ คนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องมี French press แยกไหมอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาลองชงชากันดูค่ะ ว่าน้ำชาที่เราได้จาก moka pot กับที่เราได้จาก French press ด้วยวิธีการชงที่เน่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเราชงด้วย French press อะค่ะเน่ก็คือจะใช้ชาเนี่ยหนึ่งช้อนนะคะ ด้วยปริมาณน้ำที่ ห้า ออนซ์ก็จะได้น้ำชามาประมาณ สี่ ออนซ์นะคะ นี่ก็คือตอนหนึ่งสูตรเวลาที่เน่ใช้ด้วย French press นะคะ ส่วน moka pot ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเราจะใส่น้ำที่ ห้า ออนซ์เหมือนกันนะคะ เน่ใช้เป็น moka pot สาม cup ของ Bialetti นะคะ รุ่น Express ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะใส่น้ำที่ ห้า ออนซ์เหมือนกัน แล้วเราก็จะใส่ชาที่เท่ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวได้น้ำออกมาก็อยู่ที่ประมาณ สี่ ออนซ์ประมาณใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะ แต่ก็คือเรียกว่าใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะว่าไอ้น้ำชาที่เราชงด้วย moka pot กับน้ำชาที่เราชงจาก French press ที่เราแช่เอาเนี่ยค่ะ น้ำชาเนี่ยรสชาติความเข้มความหอมอะไรอย่างเงี้ยเราได้เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ ค่ะก็ชาที่เน่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นชาของเราเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นชาไต้หวันนะคะ แต่ว่าเราใช้ชื่อว่าชาไทยนะคะ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาตัวนี้หอมแล้วก็เข้มมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เปิดเตาก่อนเลย เตรียมความร้อนของ moka pot ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เน่ก็จะใส่ชาค่ะ ลงมาที่ หนึ่ง ช้อนนะคะ หนึ่ง ช้อนพูนๆค่ะ เท่ากันเลยนะคะ ก็เรียกว่าประมาณประมาณเท่านี้พูนเท่านี้นะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะ เอาแค่สูตรละ หนึ่ง ช้อนพอนะคะเนี่ยก็เรียกว่าก็จะพูนออกแนวใกล้ๆกันนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นเป๊ะนะ แต่ก็ใกล้กันละอ่ะประมาณนี้ค่ะเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปค่ะ น้ำร้อนที่เราจะใช้นะคะ เราก็จะใช้น้ำร้อนที่ ห้า ออนซ์ค่ะ อันนี้นะคะ น้ำร้อนที่ ห้า ออนซ์นะคะ เท่ากันทั้งสองเลยนะคะเนี่ยก็จะมาเทน้ำร้อนใส่ moka pot ก่อนละกันเนาะอ่าเทก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาชาใส่เลยค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ ก็เป็นกระบวนการปกติเวลาที่เราชงด้วย moka pot อันนี้ก็หมุนนะคะ เสร็จแล้ววางค่ะ ส่วนชาค่ะ น้ำร้อน ห้า ออนซ์นะคะ ใส่เสร็จแล้วคนเขานิดนึงค่ะ ให้มีความชากับน้ำเข้ากันนะคะ ก็เป็นวิธีการที่เน่ทำเป็นแบบปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดค่ะ เอาตัว plunger เขาเนี่ยนะคะ กดลงไปแค่ให้ชาจมน้ำตั้งเวลานะคะ สอง นาทีค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เวลาที่เน่ชงด้วย French press นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าสำหรับสองแบบนี้เนี่ยค่ะ เน่จะได้ชาออกมาเป็นยังไง อ่า ขออนุญาตปิดนะคะ <laughs> ไม่ทัน คือพอเป็นชาค่ะ เขาก็จะออกมาค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการการที่ต้องแบบแน่นๆเหมือนกาแฟอ่ะพอชาออกมาแล้วเราก็ค่อยๆเบาลงนะคะ รอจนเสียงเขาเงียบนิดนึง แสดงว่าน้ำหมดแล้ว แต่อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้ดูเรื่องเวลานะคะ เราดูเรื่องกระบวนการที่เราทำนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เอาชามาเทเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ประมาณสี่ออนประมาณนี้เลย นี่นะคะสำหรับ moka pot ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู French press กัน อ่ะสองนาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เน่ก็กดเลยนะคะ จัดการกดเลยนะคะ เอาเศษใบชาลงข้างล่าง เอาน้ำขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็จัดการเทเลยนะคะ พอเป็น French press จริงๆแล้ว พอดีว่าอันนี้คือตัวเล็กอะค่ะ น้ำมันยังมีอมชาอยู่ข้างล่างนะคะ คือเราคั้นออกมาได้ไม่หมด แต่ว่าเราก็ได้น้ำออกมาเกือบเกือบสี่ออนนะคะ เห็นไหมคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแหละนะคะ ก็ moka pot เขาก็จะได้ออกมาเยอะกว่า เพราะว่าไอ้ตัวแรงดันของเขาอะค่ะ คือมันดันผ่านชาฟรืดขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่า French press คือใบชามันบานแล้วมันก็อมน้ำเข้าไปเยอะกว่าค่ะ ทีนี้เรามาชิมกันดีกว่าว่าสองแก้วนี้เนี่ย น้ำชาที่เราได้อะค่ะ เอาชิมแบบสดๆเลยเนี่ยค่ะ เราได้น้ำชาเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเราดูจากสีของชาเราจะเห็นเลยนะคะว่า French press เนี่ยสีชาจะดูเข้มกว่านะคะ ดูเข้มข้นมากกว่า moka pot ก็จะดูได้เป็นชาใสๆเนาะะมีความชาใสๆแล้วก็มีเศษใบชาปนเล็กน้อยเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวขออนุญาตชิม moka pot ก่อนนะคะ อืมก็หอมนะ ก็ moka pot นะคะ เดี๋ยวนี้ขอน่าชิมแล้วเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบก่อน กินน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยว ดื่มน้ำนะคะ ขั้นกลาง แล้วก็มา ชิม French press จริงๆ ถ้ากลิ่นเนี่ย ความ French press กลิ่นเขาค่อนข้างชัดเจนกว่านะคะ อันนี้เรื่องกลิ่นนะคะ หนึ่งเรื่องสี สองเรื่องกลิ่นนะ อืม ต้องบอกว่าชาที่เราแช่ด้วย French press อะค่ะ จะได้ความเข้มของชามากกว่าแบบชัดเจนเลยนะคะ คือเราจะรู้สึกเลยว่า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 ความชาคือเขาจะแบบเนี่ยมันจะอบอวลในปากแล้วก็ได้ได้ความเข้มมากกว่า moka pot จะออกแนวเหมือนชาใสๆมากกว่าค่ะ moka pot จะมีความดื่มสบายๆเหมือนชาใสๆแต่ว่าก็จะมีความฝาดของชาเบาๆนะคะ ทั้งคู่นะคือมันเป็นปกติอยู่แล้วที่ชาจะมีความฝาดแต่ว่าก็จะเป็นฝาดหวานๆแหละ moka pot จะดื่มแบบเหมือนเป็นชาใสสบายๆง่ายกว่า French press body ของชาก็หนักกว่านะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าแบบคือหนักลิ้นเลยอะคือจะจะแน่นกว่าหนักกว่า body หนักกว่า กลิ่นชาชัดเจนกว่า แล้วก็เข้มกว่านะคะ แล้วก็มีตัวสีน้ำชาก็จะดูเข้มกว่าด้วย ดูขุ่นกว่าว่างั้น อันนี้เนี่ยจริงๆเน่ไม่ได้ตัดสินนะคะว่าอันไหนที่ดีหรือไม่ดีกว่ากันค่ะ อันนี้ค่ะวันนี้เน่ก็เลยมาเปรียบเทียบให้นะคะว่าถ้าหากว่าเราชงด้วย moka pot กับชงด้วย French press ค่ะน้ำชาที่เราได้เนี่ยในปริมาณในการชงแบบที่สูตรของ Oriental ทั่วๆไปเนี่ยค่ะเราจะได้รสชาติของชาเป็นยังไง แล้วก็ได้ความแตกต่างออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะว่าเราจะไปใช้เป็นแบบชงด้วย French press หรือว่าจะชงด้วย moka pot ก็อันนี้ก็คือ ตัดสินใจกันเอาเองได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยแค่มาแชร์ให้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วนะคะดูแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาเปรียบเทียบเรื่องอะไร อยากจะมาให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือเมนูสูตรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งเข้ามาได้นะคะเน่จะค่อยๆทยอยตอบให้นะคะ แล้วก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีความคิดดีๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ มาแชร์ให้อีกค่ะสำหรับวันนี้กับการเปรียบเทียบชาค่ะ ที่ชงมาจากชาตัวเดียวกัน น้ำเท่ากันแค่วิธีการชงที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ได้ชาที่ไม่เหมือนกันแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ